พี่โอขาการครั้งแรก
ครับ ครั้งแรก
กับ Girl Love
เอ่อครั้งแรกกับ Girl Love นะฮะในเรื่องของพี่ว้ากคะรักหนูได้ไหม หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Love Senior the Series นะครับ ซึ่งจะมีการ on air ตอนแรกในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็rerun แบบ Unseen Uncut ทางช่อง วี ที วี นะครับ คือจะบอกว่า Star Hunter Entertainment มีความตั้งใจ เพราะว่าเราถือว่าเราเป็น Entertainment ครบวงจรที่หลักๆ ผลิตซีรีส์วายเป็น Content Provider ไปทั่วโลก แล้วก็ที่สำคัญเรามีpartner ดีๆ ที่ที่มาร่วมกันในครั้งนี้กับซีรีส์วายผู้หญิงที่เรียกว่า จี แอล Series เราก็รู้สึกภาคภูมิใจมากๆเลย แล้วก็เรามั่นใจว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นซีรีส์ที่เป็นกระแส เพราะว่าเราสัมผัสได้จากได้จากทั้งนักแสดงเอง ทั้งจาก production เอง แล้วก็จากตัวเองที่ที่ได้ชมทั้ง trailer ทั้งในส่วนของ อี พี หนึ่ง แล้วรู้สึกขนลุก
โอ้โห
ดังนั้นอ่ะอยากจะฝากไว้เลยนะฮะกับกับซีรีส์เรื่องนี้เรื่องแรกของ Star Hunter Entertainment กับ จี แอล Series เรื่องพี่ว้ากคะรักหนูได้ไหมนะครับผม
กับกับกับการทั้ง cast นักแสดงทั้งเรื่องเองเราเข้มเข้มข้นแค่ไหนกับการกว่าจะได้เป็นโปรเจกต์นี้ออกมา
ครับ จริงๆ บ้านเรามีมีที่เป็นเอ่อวงเกิร์ลกรุ๊ปอยู่ชื่อ Cosmos แล้วก็เราก็มีtrainee อยู่เอ่อผู้หญิง สองสาม คนที่เรารู้สึกว่าเขาเหล่านั้นน่ะเป็นคนที่มีศักยภาพมีความสามารถ รวมถึงทั้งเรายังมีน้องๆที่เป็นนักแสดงผู้ชายอยู่แล้วด้วย เราก็เลยคิดว่าจริง ๆ ในใจเราเราชอบการทำซีรีส์วายเราเก่งในเรื่องนี้เรามีองค์ความรู้ในเรื่องนี้มานาน แล้วก็เราก็เชื่อว่าฝีมือเราดี เราก็เลยเลือกหยิบจับซีรีส์วายผู้หญิงเรื่องแรกขึ้นมา เพื่อที่อยากจะแนะนำแล้วก็อยากจะเปิดเขาเรียกผลงานใหม่ๆ เกี่ยวกับ จี แอล Series บ้างให้กับทั่วโลกได้ได้เห็น
ครั้งนี้มันท้าทาย
ครับ
Star Hunter มากน้อยแค่ไหน
เออใช่ครับ มันเป็นความท้าทาย แต่เราเองไม่เคยกลัวเพราะเรามั่นใจว่าเราเป็นคนที่ทำวายมาตั้งแต่เริ่มต้นเจ้าแรกของประเทศไทย
อืม
เรารู้ว่าวิธีการทิศทางไหนที่จะเหมาะสมกับการทำวายที่ที่ให้คนรู้สึกฟิน รู้สึกจิ้น แล้วก็รู้สึกดูแล้วก็happy บ้านเราจะเป็นแบบนี้ครับ
คุณเฟิร์สในฐานะที่แบบ
ครับ
กับน้องๆเด็กๆที่เรา
โอเคครับ
เด็กๆที่เราคัดสรรมา
โอเค จริงต้องบอกก่อนว่าว่าพี่โอพูดหมดละที่มาที่ไปของการทำซีรีส์พี่ว้ากกันครับ
ใช่
หรือว่า Love Senior นะครับ แต่ผมพูดในมุมนึงดีกว่าว่า ตอนที่เราเข้าไปในกองถ่ายครับผม เรารู้สึกว่าโอ้ตั้งแต่เวิร์กช็อปน้องๆทุกคนตั้งใจมาก เรียกว่ามันใหม่สำหรับเราด้วย ใหม่แต่ไม่ได้กลัวไม่บอกนะ ใหม่แต่ไม่ได้กลัวแต่ว่ามันใหม่มากสำหรับเรา เราทำการบ้านทั้งในทีมงานนะครับทำการบ้านกันหนักมาก ทั้งฝั่งผู้กำกับฝั่งโปรดิวเซอร์ฝั่งทุกคนเนี่ยครับทำการบ้านร่วมกันหนักมาก จนมาเจอตอนที่เวิร์กช็อปน้องๆ เด็กๆก็โหแรกๆผมว่ามีน้ำตา
ฮะ
เรียกว่ามีน้ำตา เพราะว่าการเข้าคู่เคมีเหมือนซีรีส์วายครับ คนเราเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่รู้จักกันมา อยู่ดีต้องมาเข้าคู่หรือมาทำบางอย่างที่แสดงร่วมกันเนี่ยก็มีความกดดันเป็นเรื่องธรรมดานะครับเอ่อระหว่างทางครับเห็นมาตลอด จนวันเข้ากองถ่ายก็รู้สึกว่าโห สิ่งที่เราทำมามันไม่เสียมันไม่เสียเปล่าจริงครับ วันนั้นก็ชื่นใจชื้นละรู้สึกว่ายังไงก็มาแน่ๆ
ครับ
ปรากฏว่าวันที่เราได้ดูพวกผมต้องตรวจเทปกันตรวจเทปตรวจเทป อี พี ปรากฏว่าตอนดู อี พี หนึ่ง อี พี สอง พูดได้คำเดียวเลยครับว่าไม่ดังให้มันรู้ไป
โอ้
จริงๆ ผมขนาดผมไม่ได้ดูแบบ Girl Love มาก่อนอะผมนั่งดูไปแล้วแบบยิ้มไปรู้สึกน่ารักจังเขินจัง
ครับ
เราว่าอันนี้เป็นสิ่งที่มันคือสิ่งหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่า key to success สำหรับ Star Hunter ครับ ที่มันเหมือนเราพาผู้ชมหลุดไปอยู่ณ moment ตรงนั้นของสิบนักแสดง แล้วก็เส้นเรื่องต่างๆ นานาครับ ก็ spoil ประมาณนี้ครับว่าแค่ อี พี หนึ่ง อี พี สองอะที่เราเห็นเนี่ยก็ว้าวมากแล้วอะ อี พี ต่อไปไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เพราะว่าในบทเองเลเวลความจิ้นความฟินจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับ ก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ว้ากคะรักหนูได้ไหมหรือว่า Love Senior The Series ครับผม
กับทาง media partner ของเราบ้างครับ จี เอ็ม ยี่สิบห้า ของเรา นี่ก็คืออีกหนึ่ง target หนึ่งคอนเทนต์ใหม่เหมือนกันสำหรับสำหรับเราเหมือนกันใช่ไหมครับพี่ตุ๊กตาครับ
ใช่ค่ะ แต่แต่ก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีกับทาง Star Hunter ก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็เรา ในในฐานะ partner ค่ะ เราร่วมงานกันมานาน แล้วก็เราสร้างประสบการณ์ใหม่ๆอะค่ะ ให้ไม่ใช่แค่ผลิตผลงานใหม่นะ แต่ว่าเราก็ จับมือกันสร้างผลงานใหม่ๆ ให้กับเป็นประสบการณ์คอนเทนต์และกันให้กับผู้ชมนะคะ อยู่เสมอและครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราทำเรื่องใหม่แล้วก็ทำเรื่องที่ผู้ชม request มานะคะแล้วก็อยากจะให้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่คอนเทนต์นะคะที่ที่ที่สร้างจากความตั้งใจ แล้วก็ใน partner ทุกๆภาคส่วนนะคะ ก็เราร่วมกันตั้งใจเป็นอย่างดี ก็อยากจะขอให้ทางผู้ชมนะคะ แล้วก็ทุกๆทุกทุกทุกฝั่งเลย อาจจะเป็นแฟนๆของ Boy Love เดิมเนอะลองเปิดใจมารับชม จี แอล Girl Love กับกับพวกเรานะคะ แล้วก็ฝากน้องๆกลุ่มใหม่นะคะ ที่กำลังจะมีผลงานฝากแฟนๆของช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็แฟนๆคอนเทนต์นะคะ ก็สนับสนุนนะคะ แล้วก็ลองดูติชมได้ แล้วก็ทางสถานีเองอะค่ะ แล้วก็ทางผู้จัดเองก็ยังยืนยันที่จะผลิตผลงานที่ทางผู้ชมต้องการรับชมต่อไปนะคะ
ครับ วี ที วี บ้าง
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับกับคอนเทนต์คอนเทนต์ของ Star Hunter ครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นเป็นซีรีส์เรื่องแรกนะคะที่เราได้มีโอกาสทำงานร่วมกันกับทาง Star Hunter ก็ในฐานะของแพลตฟอร์มเองต้องบอกว่าตื่นเต้นค่ะเพราะว่านี่ก็จะเป็น Girl Love เรื่องแรกของเราด้วยเหมือนกันเหนือสิ่งอื่นใดก็เชื่อเหลือเกินค่ะว่าพี่ว้ากก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็สามารถตกแฟนๆเพราะว่าจริงๆในฝั่งของ segment ที่เป็น Girl Love เองก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีความน่าสนใจนะคะเพราะฉะนั้นก็ทุกๆคนในที่นี้ก็คิดว่าอยากจะขอมาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ไปด้วยกันเนาะสำหรับเอ่อ Girl Love พี่ว้ากนะคะก็ยังไงก็ฝากการรับชมนะคะย้อนหลังที่ทาง วี ที วี ในเวอร์ชั่นของ Uncut ด้วยค่ะ
เดี๋ยวขอจบ กลุ่มของ